อาการกึ่งหลับกึ่งตื่นขณะสวดนะครับหลวงตา แต่ว่าบางทีปากก็ยังขยับอยู่เหมือนมือก็ยังรู้สึกอยู่ครับ แบบนี้ถือว่าเป็นปกติไหมครับ
ปกติฮะจิตครึ่งหลับครึ่งตื่นคือจิตสัมพันธ์ในโลกของวิญญาณ วิญญาณอยู่ตรงนั้นแหละครึ่งหลับครึ่งตื่นนั่นนะ จะว่าหลับก็ไม่ใช่จะว่าตื่นก็ไม่ใช่นั่นนะ มันเคิมเคิม เหมือนเรานอนน่ะเราไม่รู้เราหลับเมื่อไรหรอก แต่ถ้าเราเคิมเคิมมันจะ ฝัน หรือไม่ก็จะหลับหรือจะนิ่งสองอย่าง จิตมันจะไปถ้านิ่งถ้าไม่ฝันแสดงว่าพัก จิตมันพักถ้าฝันบันทึกแสดงว่าจิตบันทึกนะ บันทึกในความฝันทีนี้การบันทึกเนี่ยท่านบอกถ้าจิตเราอยู่กับพระเนี่ยมันจะไปบันทึกบุญ ในความฝัน ถ้าไปย้อนอดีตนะส่วนใหญ่มันจะย้อนอดีตนะ เนี่ย นอนเนี่ยย้อนอดีตมั่งไปต่อยกันมั่งไปแทงกันมั่งไปด่ากันมั่งประมาณนั้นนะ ไปเพลิดเพลินมั่งนี่นะอดีตอดีตที่ ที่บันทึกไว้ มันจะชัด ถ้าเป็นอนาคตที่เราคิดไว้เนี่ยมันจะไม่ชัด คิดไว้จะก็ฝันเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ฝันบางคนฝันถึงอดีตอนาคตก็มี ใช่